สามประมาณสามสัปดาห์
ครับ
แล้วรู้ผลเลย
รู้ผลเลย
โอ้โหดอกไม่เคยเป็นแบบนี้ แม่เด็กก็ แม่เด็กก็เก็บเก็บล้าเลยอ่ะ
เก็บละเลยแล้ว
เก็บล้าจริง
แล้วเดี๋ยวแล้วไอ้โอ้โหผมผมก็หนักใจแทนคุณพี่สนอนะ แล้วไอ้ไอ้ที่ว่าจะเลิกใช้โสมแดงนี่มันมันมันเครียดหรือว่าไงครับ
มันแค่มันเครียดไอ้ตัวที่เก็บนี่แหละ
ทำไม
แต่แต่ไม่เลิกหรอกก็พูดเล่นกันพูดเล่นกันพูดเล่นกัน
ไม่เลิก นะคือไอ้ตอนเก็บมันก็เครียดอยากจะเลิกนะ
อ่าเครียด
ถ้าใช้ไปเก็บตายแน่
นี่ เนี่ยเชื่อไหม
โอ้โห
มันร่วง
แล้วมันเป็นมันร่วมเป็นหนอนไง
อืม
มันเป็นยายืดด้วยนะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยค้ำดินเลยนะ
อ๋อ
ยืดค้ำดินเลยนะ
อื
ครับ
ยาเป็นคืบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูที่ที่เก็บไว้ดิ
ม
ที่เก็บครับผม
อืม
มันมันยืดค้ำดินเลย
เหร
โอ้เดี๋ยว
อ่ะ
ออ
ดูฝัก
จริงๆ
ืม
โอ้นี่ขนาดนี่ขนาดดูครับนี่ขนาดขนาด
อ่า อ่า
ร่วง
ว่าดูมันร่วงครับเนี่ย
นี่ขนาด อันนี้
ร่วงอยู่ใน
อ๋อ
เล็กๆ
พื้นดิน
นี่มันร่วงนี่เล็กๆนะอันนี้คือขนาดนี้คือ
เล็กๆมันมันร่วงคือว่า
อืม
ฝักเล็กๆแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
เออร่วงในพื้นดิน
คือบางทีมันหนอนกินเราก็ทิ้งไป
อืม
อืมหนอนกินทิ้งไปบางที
อ๋อ
อืม
อืม
ชัดเจนครับชัดเจนชัดเจน
แต่ คือหนึ่ง โสมแดงเนี่ย ยับยั้งเชื้อรา
ครับ
ผมนี่ที่ปลูกดาวเรืองผมไม่เคยใช้เชื้อราเลยนะอ๋อ
อ่า
อันนี้แน่นอน
ครับผม
มันยับยั้งอยู่แล้ว
ครับ
อ่าแล้วก็จะทำให้ดินฟูด้วย
ครับผม
เนี่ยผมฉีดอ่ะเดี๋ยววันจันทร์เก็บหมดผมฉีด
ครับ
สามวันฉีดทิ้งสามวันฉีดทิ้ง
โอ้ครับผมชัดเจนครับอันนี้จากคำยืนยันของ
ยืนยัน
เกษตรกรอันนี้แควนมันแท้เลยครับนี่แควนมันแท้เลยครับใช้แล้วเวลานี้มองดูแล้วจิตใจจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวใช่ไหมเก็บกระจาย
นะ <laughs> เก็บกระจายเลย
ตาละไฟตาละไฟไม่ว่าจะเป็นอ่าดาวเรือง กะเพรา
โหระพา
ถั่วโหระพาพริก
ถั่ว
ทุกอย่าง
ได้หมดเว้นสองอย่าง
โอ้โห ต้นเสากับต่อไม้
เสาไฟกับตอไม้ตาย
เพราะฉะนั้นฉีดไม่งาม
ฉีดมันฉีดไม่งาม
ชัดเจนนะครับเพราะอันนี้โสมแดง เป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินทำให้รากเดินดีทำให้พืชกินอาหารได้ดีเพิ่มเจริญเติบโตไว ใบเขียวเงาพืชถ้าใบเขียวเงา พืชจะงามสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ผลผลิตร้อยเปอร์เซ็นต์ครับครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณอีกข้อมูลดีๆจากคุณพิศนาและต้องขอขอบคุณบริษัทฟอร์เรน่าเน็ตบอร์ดที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชมาช่วยเกษตรกรคนไทยลดต้นทุนตัวจริงครับผมใครรู้จัก
ครับ
รู้จักเรา
เรา คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
โสมแดง
โสมแดง
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จนเอ
ไม่รู้จน เอ
อเยี่ยม
อ เยี่ยม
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 เยี่ยม